เพิ่งจะรู้จักกันทางโลกออนไลน์ เราจะเชื่อได้ไหม เมื่อเขาบอกว่ารักเราค่ะ และนี่คือสามเหตุผลที่เขาบอกว่ารักคุณค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เหตุผลที่เขาบอกว่ารักคุณ เพราะเขาคือผู้ชายเจ้าชู้นั่นเองค่ะ ผู้ชายเจ้าชู้จะพูดได้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะเขาไม่ได้สนใจคำพูดไม่ได้ซีเรียสอะไรกับสิ่งที่เขาพูดนะคะ เขาสามารถพูดว่าเขาอยากแต่งงานกับคุณ อยากมีลูกกับคุณ พูดได้ทุกอย่าง เพราะเขาคือผู้ชายเจ้าชู้นั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ เขาบอกรักคุณ เพราะเขาได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณค่ะคำว่าผลประโยชน์นะคะ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องเงินเพียงอย่างเดียวนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอย่างอื่น เช่น เขาให้คุณทำอะไรให้สักอย่างนะคะ หรือเขาอาจจะอยากมีเซ็กกับคุณนะคะ เซ็กก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์อย่างหนึ่งที่เขาอยากจะได้จากคุณค่ะ ดังนั้นเขาบอกรักคุณ เพราะเขาได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณค่ะ ข้อที่สามนะคะ เขาบอกรักคุณ เพราะเขารู้สึกรักคุณจริงๆค่ะคำบอกรักเป็นภาษาสื่อรักอีกอย่างหนึ่งที่สื่อสารด้วยคำพูดบอกรักกันตรงๆค่ะ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่าคำบอกรักจากเขามีน้ำหนักมากแค่ไหน เชื่อได้หรือไม่ คุณต้องดูการกระทำที่เขาปฏิบัติกับคุณด้วยค่ะ ว่าการกระทำของเขามันสอดคล้องกับคำว่ารักที่เขาบอกคุณหรือเปล่าค่ะ